สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแกงเทโพหมูสามชั้น อันนี้ก็ตั้งกะทิให้แตกมันนะ คราวนี้เราก็จะเอาพริกแกงลงไปผัด ผัดให้จนผัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วคราวนี้เราก็คอยเติมน้ำกะทิไปก่อน ผัด ผัดจนกว่าจะแตกมัน เพราะว่าถ้าแตกมันแล้วมันก็จะได้ความเข้มข้น ความอร่อยแล้วก็สีสันน่ากินนะคะ นี่ค่ะ เติมไปเรื่อยๆนะคะ พอผัดได้ที่ พอผัดกะทิกับพริกแกงได้ที่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูลงไปผัด ผัดสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยเอาผักบุ้งที่เราเตรียมไว้ลงไป
แล้วก็จะใส่ รสดี ใส่รสดีนะคะ ชอบไข่เค็ม น้ำตาล มะพร้าว นี่ก็ น้ำมะขามเปียก เกลือ ประมาณ ช้อนหน่อยๆ หมูเน้นๆนะคะ หมูเน้นๆอืม ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมหางกะทิไป นี่เดี๋ยวย่าจะเติมกะทิไปอีกสักหน่อย นี่นะคะ เพื่อความเข้มข้น อืม ความเข้มข้น อืม อันนี้เราให้เดือดก่อน ให้เดือดก่อน อืม ปิด
โอ้ หมูเน้นๆ หมูเน้นๆเยอะๆ นี่เราก็จะรอให้ผักบุ้งมันสุกก่อนนะ ให้ผักบุ้งมัน อันนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าเราแกงไม่นานผักบุ้งมันจะเหนียว ผักบุ้งมันจะไม่อร่อย มันจะไม่นุ่ม เดี๋ยวย่าจะชิมดูก่อนนะคะ เป็นจังได เติมน้ำปลาสักหน่อย จืด รออีกสักแป๊บก่อนนะคะ อืม เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ สักแป๊บหนึ่ง กรูดกรูด พริกชี้ฟ้าใส่ คราวนี้ก็ ใบมะกรูด อันนี้มะนาวนะ อืม อืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ กับข้าวสวยร้อนๆ